แก้วสะแก้วส่งเสียงหน่อยแล้ว ร่ำรวยนะพี่น้องเด้อเชื่อ
โอ้ยได้เธอไอ้ตัวของน้องบ่ให้ไผมามองจะเกิดแต่เราหนูไปสาวหนูหน้าตาจ้องแต่แฟนเนื้อนุ่มแน่นละผู้พองนั่งย้ายไผสิมาบ่มันละบ่เชิญเด้อพี่มองดีพ่อคนเก่งไม่รักอย่าเด่งมองตามถนนไม่รักอย่ามองสิคนให้ตาทุกคนสับว่าโดนเสียจริงผู้หญิงเขาไม่จะง่ายถ้าชายไม่จ้องแต่ฉันจ้องเอาดูตาเป็นมันถ้าหากไม่รักฉันจะมองมาทำไม มองไปทางอื่นสิพี่น้องนี้ยี่อายยี่อายอุ้ยตายตายพี่จ๋าอย่ามอง มองอย่าว่าไม่เสียเวลาดวงตาจะเปล่าเหลียวบ้างตาสาวๆสิมาเยอะเห็นยังมองว่าฉันยังบ่มีแฟนบ่มีคนหูแน่แต่ใจไม่กล้ามาจากไม่ไผยาเรียกผู้อยู่สิมองไม่อายแต่น้องผู้ตัวเอ้าโดนควงไข่นะพี่เฮ้ยดูสิควงเอามองเอานั่นควงจะจันกับเขาไม่รักกับเราจะมองมาทำไม หัวใจตรงนี้สะอื้นไม่รักคนอื่นล่ะมามองทำไม จะร้ายจะว่าในนั้นนี่ชอบผมชอบใจและเชิญได้ทุกวันใครกันอยู่นั่นสิน้องถ้ามองคนเราดีกว่ามองได้ไหมกับพิมพ์ทุกตับแหละจะมีสินา เราอุระอาง ลงแต่แล้วเนื้อใช้มองเก่งลงแต่แล้วเนื้อใช้มองเก่งมองแล้วต้องซ้ำไปจอยบ่สมนี่ให้พ้นละพ้นมาและพ้นมันที่สมคนรักอยู่เรื่องต้องเจอเมื่อเราไว้ใจยังกว่านายใช้คนรักอย่าจับมองให้วันไหวเฮ้ยหัวใจตรงนี้แต่หากถ้าหากพี่จำรักสายตามามองส่งท้ายสายตาเรื่องรองไม่รักอย่ามองราเดียวหูต้องโดดเด
เอ๊ะ
มองคนนี้หนีไปฟ้องคนใหม่มองคนนี้หนีไปฟ้องคนใหม่ไผ่ที่ไผ่ก็เจ้าคนบอกว่าจริงว่าจะกริ่งยศอยู่ไปบอดว่าสะอ่อนซะเลยสำชักมองใหม่ใครได้แท้ไปมาสะก่อนก่อนมาทั้งในต้มที่แกงใดจากใดขอบอกให้ไปแกงทั้งมองน้องว่าสนสะเลยสำใช้สิมาเยอะ สำใช้ สิมา เยอะ ขอบคุณพี่ชายด้วยนะคะ
สวัสดี ในกลุ่มปิดด้วยนะฮะสวัสดีเพื่อนรักจากนาจรวยจากทางไกลด้วย เฮ้อเฮ้อ
เสียบเป็นแบบแรกสวัสดีพี่น้องครับ ส่งงานก่อนลำทีสองเพลงหนุ่มครับ ฝนธนกรแซมธนชัย
ความเป็นจริง นั้นเป็นสิ่งไม่ตายเรื่องของใจใครกันห้ามกันละน้องรักก็บอกคิดถึงก็บอกคือไอเห็นบอกตกหลุมหักเจ้าละน้องบอกเกินต่อให้ใจตรงกัน
ความสัมพันธ์พบกันก็มาเนิ่นนานห่างไกลกันทุกวันละส่งไลน์ไปหาคอยถามไทยกินข้าวละไปคือใจสั่งมามีใจก็บอกอายมาส พูดคำว่า รักมาตรง ตรง
ปลงใจไว้ให้เธอบ่ใจก็โดนแล้วหูบอปลงใจไว้ให้เธอบ่ใจก็โดนแล้วหูบอเฝ้าแต่รอคำว่าฮักกับเจ้าไม่เด้อเบาแน่นะฮักไงบ้างก็บอกแน่เด้อสาวเป็นแฟนกันก็ห้องกันใจเธอรอ
ยอมรับสาว่าหักอายสารภาพหัวใจอย่ามัวแต่เก็บอาการใจคนหลงกะลุ้นอยู่ทุกวันอยากได้ยินว่ารักกันไปสร้างความฝันร่วมกันสองเรา
ว้าวสาน้องว่าฮักอายอย่าให้ท่าโดนหลายมันคือใจเข้าข้างเจ้าของทั้งหัวใจไอ้บ่มีไว้ไว้เพื่อสำรองผู้เดียวกันกันคือน้องรอเจ้ารับรองให้คำยืนยันขอบคุณครับ
ฮักกันก็บอกกันเด้อล่ะฮักกันก็บอกกันเด้อล่ะคนตาเธอพร้อมแล้วไปบอกค่อยๆละข้างหูกระได เด้อล่ะพี่สิรอบอกสะนอบอกไอ้สะนอบอกสะนอบอกไอ้สะนอ หัวใจมันรอแต่คำเนอ ละเนอ
สงงานก่อนลำปี คู่แฝดลำเพลิน บอกแบบเพชรบ้านแพง
ไอ้คงมาแล้วพาเที่ยวเวียงจันทน์ สักวันละกันมานานนมลงเรือยาวยังผู้บ่าวเราเจอเจอแม่น้ำโขงไหลลงกระเซินทางฟังเอินพระนาคาสู่สังไฟ สองเอาใหญ่ละเอาใจมาเฮียงห่วมเป็นจังความที่เว้าของเจ้าแดนะใครก็จังอ่อนแอไม่ไม่แฟนผู้ใดกันนอ เอาบ่เป็นเคยแม่น้องเสี่ยวบ่ สวัสดีพี่น้องสายแก้วด้วยค่ะ ใจบ่ละทางตลอดตะลง สาวทาพนมบ่เคยตกหลบรอ หากว่าใจไอ้ก็เอาพ่อสอใจกะลอนก็บ่เอาเข้าหอ หากหาจิกบ่เล่นริมลงรอสาบานได้บ่ ที่ลงใจสาบานได้บ่ ที่ลงใจ ขอบคุณหลายๆค่ะ มามาไอ้ขันมาดีอย่าดีอยู่เอาบังดูตั้งน้องเตียนมองละบอนไทยแม่นว่าไอ้ที่ให้ละแม่มาขอสารกันหอว่าใจใจน้ำมันหอนก่อนมาซ้อนตอนไอ้คือใจให้น้ององค์พระธาตุพนมตั้งน้องบุญตองละจองเงาก็จังเองเองเขาเขาคอยว่าเราผู้เดียวเองที่นี่ก็คงจะเป็นอย่างเดิม เอาป้อนพี่น้องป้อน บ่ละงามกะลองกะลง สาวตากะลงบ่เคยผมลอ หากว่ากะเหี่ยวตั้งเอาพ่อสอ สายกะล่อนน้องก็บ่เอาเข้าหอ หากฮักจริงบ่ลืมลืมลงลองสาบานได้บ่ ผมสิลงใจสาบานได้บ่ ผมสิลงใจ มามาไอ้ขันมาตียาลีอยู่เอาอยู่จังน้องสิเห็นมองละบอนไทยแฟนว่าอายสิให้เราแม่มาขอสารกันหอบ่ใส่ใจนางไปนอนสอนอ่อนซ้อนตอนไอ้คือใจน้องผมน้องขาดไปนมจังน้องบุญจองละจองยาวก็จังเห็นแต่เขาเขาคอยบ่เล่าผู้เดียวเด้ผู้เดียวเด้คอยบ่เล่าผู้เดียวเด้ อีหลีเด้ผมจะเพกลางเออ ขอบคุณค่ะ
เป็นสาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนบ่ ปีนี้ขอโดดเขาขาโรงเรียนมาแท้ บ่ไปผู้เดียวก็คงบ่ฝึกดอกละแม่ แค่บอกให้ลูกให้น้อง ขอลาเด็กเรียนมาโทษแม่ ขอลาเด็กเรียนมาโทษเด้อ
ละขอวันทาแฟนทุกกรรมที่มานั่งฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกะลายล้นมาโฮมกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลังคอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้าให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นะ สบายดีพี่น้อง สบายดีบ่พี่น้อง <laughs> ข้าพเจ้าเองก็ไม่นับอยู่แล้วว่าหยศสวิมล ปกครองเมืองหยศสวิมลมาหลายฝ่าหลายปี จนไฟฟ้าประชาราชอยู่เย็นเป็นสุข แต่ว่าตอนนี้นักอกนักใจอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือ เมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าเองได้ขับไล่นักจากเทวีพร้อมลูกหอยสังออกจากเวียงจากวังคิดมาคิดไปปวดหัวบ่เศร้าพี่น้อง
หม่อมฉันจันทาถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ยศสวิมลเพคะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าจันทาเอ้ย
ขอพระทัยเพคะเสด็จพี่เสด็จพี่เพคะเสด็จพี่สิมามัวกังวลจิตกังวลใจคิดไปคิดมาให้อย่างกันเพคะในเมื่อสิ่งที่เสด็จพี่ตัดสินใจลงไปนะมันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี่
มันแมนบ่ล่ะจันทา
แม่แล้วเพคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเพคะ ท่านโหรหลวงของเราเนี่ยก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไปแล้วนะเพคะ
ท่านโหนเอกรัตนบุรีนี่นะ
แม่แล้วเพคะเดพี ว่ามเหสีจันเทวีเขาลูกน้อยหอยสังของมันน่ะเป็นกาลิบันกาลิเมืองนะเพคะ
ปานนติจันทา
ปานนั่นเลยเพคะ
ปาติโท
ถ้าเกิดไอ้พวกมันสองคนอยู่ในบ้านเมืองเขาต่อไปเนี่ยจันท่ากลัวแล้วกันเพคะเดพี
กลัวยังแต่จันทา
กลัวว่าบ้านเมืองของเราน่ะสิเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่ล่มจมไปแล้วเพคะเดพี
ใจเย็นๆจันทา
ผมจะกลัวแล้วกันเพคะ
พี่ว่าบ่เกิดหยังขึ้นดอกค่อยหาทางออกเอา
ท่านหอน อุ้ยท่านนี่เนาะ นางเฮ็ดนาแล้วมิดอิงติ่ง
อืม
ว่ากี่ซอยเขาบอกว่าจากกันเหนือหัวเลยเป็นบอฮะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ ที่แม่จันท่าเพิ่นว่ามามันเป็นความจริงทุกประการ ผู้ค้าเนี่ยเบิ่งมาหลายตำราแล้วเปิดเบิ่งทุกหน้าคำนวณแล้วคำนวณอีกจังไหนจังไหนจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย จะเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองเนี่ยพระองค์ อยู่ไป มีแต่สิเกิดเหตุอาเพศขึ้นในภายภาคหน้า ให้เสื้อผู้ขา ผู้ขาเนี่ยละทำได้แม่นที่สุดในโจกโลกฝ่ายแห่งนี้แล้ว
เสื้อหัวแล้วไปค่ะเดพี
สู่อาจารย์น็อตได้บ่
อันนั้นยอมแพ้พระองค์
เอาละท่านโหน ท่านโหนทำนายทายทักมาแบบไหน เราก็ว่าตามท่านโหนนั่นละขอให้ไฟฟ้าประชาราชของเรา ถึงเลขสามต่องวดสิมานี่เด้อ องค์หญิงองค์หญิง
เพคะ
เจ้ามาอยู่บ้านเมืองเราหลายฟ้าหลายปีแล้วมีความรู้สึกอย่างไรแน่
ก็คือเก่าเด้เพคะ
คือเก่า
แม่นเพคะ
บ้านเมืองเจ้าย่ำได้สิสร้างสิแปลอะไรอีกเถื่อฮะ
หม่อมฉันบ่ทันรู้ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็หาเงินอยู่เพคะ
หาเงิน
พระองค์มีให้ยืมบ่จ้า
นี่แต่ข่อยสิยืมเจ้าละโอ เอาละจันทาเมื่อนี้เสด็จพีว่าราชการเนี่ยเสียเหลือเกิน
เพคะเดพี
พระเสด็จพีก็ไปจึ๊กอะจึ๊ก
เอาเอาเอาโอ้ยโอ้ยเศร้าแน่เงออุ้ยน้อง ไม่ได้ดอกเว้ย
ไปจันทาเข้า
เดี๋ยวไปจังไหนเดี๋ยวนี้แม่เงอแจ้งข่าวบอกพี่บอกน้องคนแม่
บอกเลขอีกแล้ว
โอ้ยบอกเลขตัวน้องมือนี้พี่น้องมารวมบุญร่วมงานครับผมหนึ่งก็ถือว่าพี่น้องมาเป็นเจ้าภาพรวมในงานน้ำกันเด้อในช่วงระหว่างที่หัวหน้าผู้นำทีมงานบอสโจ ครับพร้อมด้วยพี่แมนครับลงไปแพ้จตุปัจจัยกับทีมงานพระเอกบัดนี้พี่น้องได้ร่วมกันบริจาคมาทางคณะกรรมการเช็คเงินเป็นที่เรียบร้อยยอดเงินสำหรับค่ำคืนนี้ สี่หมื่น สามพันเก้าร้อยยี่สิบบาทเอาขอเสียงปรบมือด้วยความสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันสาธุสาธุลำรวยลำรวยกันสุขคนเด้อ
สาธุเด้อพี่น้องเด้อ
สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบบาทครับผม
ไปข้าฝ่าไปไป
ไป
ขอเสียงคนยังได้ผัวใหม่หน่อยนะ ระวังผัวเก่าในเด้อล่ะ
น้ำตาหล่นแล้วสาวอุบล คนนี้คอยแล้วคอยถ้าพี่เข้าพรรษาสิมาแห่เทียน แต่แล้วบ่เห็นเหตุให้เสียเส้นจนวิ่งเวียนยืนเบิ่งขบวนเขาแห่เทียน แล้วนั่งก้มหน้า น้ำตา มันไหล
จากศิลปินปิยพรเมืองยโส
พี่น้องสาแก้ว
ฝ่ายลูกสุดต่องานหมอลำ
ลูกมอนน้ำกันเด้อจ้าเด้อ นัดน้องพาเข้าภาษาที่มาแห่เทียนใจอ้ายเปลี่ยนบ่มาให้ทาลองลองคนน้องบัวระบูบังดูตัวน้องไอ้นางมองนั่งท่าหาอ้ายบ่มีทุ่งเสเมืองผู้คนเขาเนืองดาดเดินเขามวนซื่นสดชื่นเหมือนกับทุกปีแต่น้องเหงาน้ำเศร้าน้ำตาไหลปรีปวดไม่ดีช้ำใจ ในทุ่งเสีย
จวดพี่น้องจวด
เงินใจแท้ในแสนเจ็บใจดีเงินใจแท้แสนเจ็บใจนี้สาวอุบลละครควายทำมีในวันนี้ถูกแทนไอ้สักแรงสักแรงที่นั้นตาทางเพที่นั่งหัวใจและจังใดน้ออายสั่งมาได้สัญญาเปลี่ยนเปลี่ยนสั่งมาได้สัญญาเปลี่ยนเปลี่ยนวันนี้เวียนนั่นไปไม่ใส่อายบ่มาไอ้น้องท่าท่าอยู่คนเดียวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวหาใจใจใจคนท้อง ไอ้ไปใส่น้อใจน้อจังว่าเห็นมา ว่าให้น้องท่ามือเข้าภาษาแห่เทียนไอ้ลืมวันหักสัญญาที่มันมาเพียนลืมวันแห่เทียนสาวเราที่เฝ้านัดเจอ ไอ้ลืมลืมสาวเมืองอุบล ลืมคนที่ไอ้บอกหักเสมอ ลืมทุ่งที่เมืองอดีตนัดเจอ ลืมหมดละเด้อกำลังบนฝั่งน้ำม
ฝรั่งหน่อยกับฟ้อนขนาด
เฮ้ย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  ถึงใจและคนน้องบัวมาตัวให้ใจบ่าวุ่นถึงใจและคนน้องบัวมาตัวให้ใจบ่าวุ่น อกหักเสียรักขาดุน อกหักเสียรักขาดุนเสียศูนย์ละสาวอุบลเสียศูนย์ละสาวอุบล เบิ่งคนมาหลายดนรู้ตอนเจ้าของหลายดินเนี่ยเมื่อแห่เทียนอกหักมานี่โอ้ยน้องพี่บ่ฟังอันนี้แล้วนาคนใจบ่แน่มีมองแม่หลายครั้งที่ทนแล้วจะไม่จนเลยจะลืมน้อง แล้วเลย น้องขอบคุณค่ะ
สู่เขาเด้อเจบีเด้อ
ส่งงานก่อนเริ่มที่การใช้วิไลศิลป์
ฝากดวงใจสอดเอาไว้กลีบทานตะวันมอบเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคความรักที่ใสเรืองรองหัวใจพี่นั้นสี่ห้องต้องมองเพราะน้องคิดถึงโปรดเข้าใจที่ไปช่วยงานไม่ได้เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึมแขกมาในงานก็คงดูดีเห็นพี่เป็นหนุ่มพี่กลัวน้ำตาไหลซึมเลือดเถิดเมื่อเจอดอกไม้ เออ ไกลกันแล้วคงมอมีแววรักปืนมาใหม่แต่อะไรก็เลยแต่ห้องนอนใจใส่หมอนคนคิดย้อนอดีตเก่าก็เห็นเป็นแต่สงสารตัวผู้เดียวฟันทางลางเลือนแล้วเมื่อน้องแก้วจากไป ที่ปวดหัวใจเมื่อใครคำมาทุกที ไม่นานน้องเขาต้องพ่อแม่คนดีเพราะเป็นของพี่ถึงนั้นน้องอย่าเอาเศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาบิดเข้ากันเนื้อนวลคงสุขีรักหนอรักถูกหลักเพราะคนดี น้องพี่ใจ ที่แหลกลาน ทานตะวันจะอยู่ในทานตะวัน วันคำอ่อนของเขาวิงวอนใจเจ้าคงเปลี่ยนคงลืมหากายไปสิ้นบ่เหลือแม่เก็บเลือกกับของเสือทั้งเขาเอาเธอนั่งจนสุดว่ามีห้อยเปื้อนเพื่อนของอายก็ยังมีพ่อแม่ใจเป็นแผลก็ยังมีบ่เปื้อนขอให้ถึงตองถึงหักน้องนักเมื่อปันใดถึงหักน้องนักเมื่อปันใดแต่หัวใจยังคิดเรื่องดีพอมีบาให้แต่งสา อายคนไทยเออขอบคุณกำลังใจจากต่างแดนด้วยนะ เออ
หลายใจบ่นอปากว่าแม่นบ่ถ้อยคำอ้อยใจ เห็นหน้าว่าหาเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย